สวัสดีเจ้าทุกคน วันนี้น้องแก้มหอมและญาติปี้น้อง ได้มาร่วมทำบุญ ทอดผ้าป่าสามัคคี สร้างอุโบสถ ที่วัดอิงดอย อำเภอพาน จังหวัดเจียงฮายเจ้า ปี๋นี้น้องแก้มหอมและญาติปี้น้อง มาถวายเสาอุโบสถ ม่วนขนาดเลยเจ้า ทุกคนตั้งใจ๋มาทำบุญร่วมกั๋น ทุกๆ วันตี้ 13 เมษาของทุกๆ ปี๋ เฮาก็จะนัดกั๋นมาทำบุญตี้วัดอิงดอยเจ้า ปี๋นี้พระอาจ๋ารย์บอกว่า ต้องก๋านสร้างหลังคาอุโบสถก่อน เนื่องจากว่าวัดนี้สร้างมาหลายปี๋แล้ว แต่ก็ยังสร้างบ่เสร็จ จึงเดินทั้งแดด ทั้งฝน จ๋นเหล็กเริ่มเป๋นสนิมแล้วเจ้า พระอาจ๋ารย์บอกว่า ได้หื้อช่างเข้ามาประเมินงบประมาณก๋านสร้างหลังคาอุโบสถ งบประมาณอยู่ตี้ 7 ล้านบาทเจ้า วันนี้น้องแก้มหอมจึงมาเป๋นสะพานบุญ ขอเจิญทุกคนร่วมเป๋นเจ้าภาพ กระเบื้องหลังคาอุโบสถ แผ่นละ 100 บาทเจ้า สามารถร่วมทำบุญด้วยก๋านโอนเข้าบัญชีวัดโดยตรงได้เลยเจ้า น้องแก้มหอมจะทิ้งเลขบัญชีไว้หื้อเน่อ หรือใผจะเข้ามาทำบุญตี้วัด ก็สามารถเปิด GPS ปักหมุดวัดอิงดอย ตำบลแม่เย็น อำเภอพาน จังหวัดเจียงฮายได้เลยเจ้า ใผตี้ร่วมทำบุญกับน้องแก้มหอม ขอหื้อทุกคนร่ำรวยเงินทองนะเจ้า อานิสงส์ของก๋านทำบุญสร้างวัด เจื้อกั๋นว่า จะทำหื้อชีวิตเจริญรุ่งเรือง บ่มีวันตกต่ำ ปรารถนาสิ่งใด ย่อมสำเร็จได้โดยง่าย จะทำหื้อมีรูปก๋ายตี้สวยงาม เพียบพร้อมสมบูรณ์ด้วย รูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ และคุณสมบัติ ต่อจากนี้ก็จะเป๋นก๋านถวายผ้าป่าหื้อกับทางวัด เชิญชมบรรยากาศกั๋นได้เลยเจ้า
ปี๋ใหม่เมืองเฮาสำคัญ กึ๊ดดีม่วนงันสุขสันต์กั๋นไป
ทำบุญปล่อยนกปล่อยปลา ต่างไปสู่วัดวา ปากั๋นฟังเตสน์ธรรม ดื่มด่ำผลบุญอุ่นใจ๋ ฮ่วมงานบุญสุนทานทำดี ประเพณีคนทรายทั่วไป ได้แอ่วม่วนใจ๋ ได้ผลบุญนำ ปี๋เก่าก็ล่วงไปแล้ว ปี๋ใหม่แก้วก็มาฮอดมาเถิง ประเพณีปี๋ใหม่เมืองเฮา ทั้งหนุ่มเฒ่าเฮาล้วนรำเปิง ต่างก็แห่ฟ้อนรำตามเจิง สำราญรื่นเริงฮ่วมกั๋นเล่นน้ำ
ดำหัวคนเฒ่าคนแก่ คุณป้อคุณแม่เกยเลี้ยงเฮามา ครูตี้อบรมวิชา ขอไปสุมาไหว้สาความดี
ฟังกำตี้เปิ้นปันปอน หื้อเฮาอยู่ถาวรยืนยาวร่มเย็น เปรียบเป็นสมบุญมั่งมี แอ่วกั๋นไปหดน้ำกั๋นไป แห่กั๋นไปขนทรายม่วนดี ฮ่วมหมู่เฮานี้ตลอดปี๋เฮาจ๋ำ